ยัง
เราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มี
ยังไม่มี
เขาถือหุ้น GMMTV 20%
ไม่มี
เออ
นะคะ
30ครับอืม
ที่เรา ปิด
มามามา
พูดไปเรื่อยนะเราอะ
มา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 
<laughs> โอเคครับ
มองไหน มองไหนก่อน
มองกลาง
มองกลางมองกลาง
มองกลางโอ
มองกลาง
การเดิน
เค
การเดินทาง
ทางในปีนี้ที่เปลี่ยนหักเหมาขนาดนี้ใครจะพูดก่อน
พี่นิวเลยครับ
พี่นิวเลย
ครับยังไงดีฮะ
อ่ะยังไงฮะ
อ่ะเมย์พี่นิวยืนยันก่อนว่าค่ายเรายังไงบ้าง
คือค่ายวาบียังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรพี่บุญยังมีหุ้นอยู่ด้วยเลย
อืม อ่าและที่สำคัญคือไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ
มัน ไม่ได้ทะเลาะกันยังอยู่กันดีคือแค่อยาก
ได้ครับ
ครับ
ให้เด็กๆไปโตขึ้นแค่นั้นเลยครับ
อืม
ใช่
ครับผม
จริงๆอันนี้มันเกิดการดิวมันการพูดคุยกันยังไงบ้างก่อนที่จะเกิดดีลนี้ขึ้นมา
เริ่มจากหลายปีมาก่อนหลายปีมาแล้วหลายปีมาก่อนเลยวะหลายปีมาแล้ว
อืมอืม
<laughs> เรามีการคุยกับพี่บุญว่าสนใจอยากเข้า GMMTV ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าอยากให้เขาไปโตแล้วช่วงนั้นเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อม
อืม
ไม่พอ
หลายๆอย่างแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยคือมันโตขึ้นจนนิวรู้สึกว่ากับตัวนิวกับวาบีอะน้องค่อนข้างตันแล้วน้องก็จะได้เพดานอยู่แค่เนี้ยซึ่งนิวอยากให้น้องอะมาทะลุเพดานออกไปได้แล้วครับก็เลย คุยกันอีกทีนึงว่า เอายังไงดีว่าแบบไปไหมอยากไปไม่อยากไปอะไรเงี้ยสุดท้ายก็อ่ะลองดูแล้วพาเขาไปคุยก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
ครับ
อย่างพี่เปรมน่ะ
ครับ
<laughs> คือยังไง
ก็เช่นกันครับผมก็มองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เราต้องมองว่า ความเติบโตมากกว่า
อืม
อนาคตเนาะ
อนาคตของเรามากกว่าคือถามผมผมเองก็ทำงานฟรีแลนซ์มาค่อนข้างที่ตั้งแต่แรก
อืม อืม
คือเราก็ไม่ชินกับการที่เราต้องเข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทที่
มีครับ
บริษัทใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานทุกๆอย่างแต่เราก็มองในเรื่องของการเติบโต ไม่ใช่แค่ตัวเราเองรวมถึงทีมงานและทุกคนที่ทำงานกับเราด้วยครับใช่
นี่จะร้องไห้แล้วว่าแป๊บนึงยังไม่ได้เริ่มเลยคำถามอีก2 นาทีเอง อย่างพี่เมื่อกี้พี่บุญบอกว่า
ครับ
มันต้องรอให้ถึงเวลามันต้องใช้เวลานานมากกว่าที่เราจะพร้อมและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตรงนี้
นานนานนานคืออย่างที่เราบอกว่า พี่นิวเขาพูดว่าเอ้ยอยากให้เราไปพัฒนามากกว่านี้อย่างที่บอกว่าพอบริษัทใหญ่ขึ้นโอกาสมันมากขึ้นได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ้ยมานั่งคิดเออมันก็จริงถ้าเราจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราย่ำอยู่กับที่อ่ะมันไปไม่ไปไหนมีแต่ถอยลงเดียวเราก็โอเคงั้นตัดสินใจดีกว่าว่าเรายอมก้าวไปข้างหน้าลองดูลองอะไรใหม่ๆบ้างใช่ครับผมก็เนี่ยเลยโผล่มาเนี่ยสามคน
อืม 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 ครับ
<laughs> โผล่มาเนี่ย
โผล่ปะ
อ๋อใช้คำว่าสามคนได้เลย
สามคนนะเลย
โผล่
แต่พอการทำงานในบ้านที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นสมาชิกมากขึ้นมันเป็น
โผล่มา ครับ
part ที่ทำให้กดดันพี่บุญไหม
ถามว่ากดดันไหมเอาจริงๆทุกงานกดดันหมดแหละครับผมเรามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำตัวยังไงและเต็มที่กับมันหรือเปล่าถ้าเราครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า พอถ้าอย่างผลงานเราทำครึ่งกลางๆได้ออกมาดูเราก็คงไม่โอเคอะแต่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเข้ามาทำแบบเต็มที่อะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากังวลอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ครับผม
จริงๆพอมันเกิดจะเกิดถึงดีลเนี้ยมันต้องคุยกันยังไงบ้างสามคน
โอ
เพื่อที่รู้สึก้ว่าพร้อมไปด้วยกันหรือว่ายังไง
ยิ่งใหญ่อลังการเลยอันเนี้ยผมแบบ
ก็มีการพูดคุยกันครับหมายถึงว่าเราพี่นิวก็มีการโทรมาถามรวมถึงพี่บุญด้วยว่าอนาคตจะเป็นประมาณนี้นะหรือว่าอยากจะทำไหมหรือว่ายังไงเราก็ได้การมีการพูดคุยกันเนาะปรึกษากันเพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่
ก็ อืม
เรื่องเล็กน้อยอ่ะมันเป็นเรื่องให่ญ่มากๆสำหรับเราและก็พี่นิวพี่บุญด้วย
ใช ใช่ คือมันไม่ใช่การตัดสินใจของเราคนเดียวคือเรามากับเขาเติบโตกับเขาอะถ้าเกิดเราเอาไปคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเขาอะทำไงอะใช่ไหมเราก็เลยแบบหาเวลาที่เหมาะสมตอนแรกจะพูดกับเขาที่แฟนมีตที่ญี่ปุ่น
อืม
กลัวนอนไม่หลับ
อืม
กลัวช็อกตาค้างกลางเวทีก็เลยเลื่อนก่อน
อืมอืม
อืม
มาหลังอย่างนี้
ทำไมเรากังวลว่า
อืม
กำลังใจ
เปรมจะ
ใจเชื่อ
ไม่เข้าใจหรือว่าเปรมจะ
คือด้วยความที่น้องอ่ะแบบอยู่ฟรีแลนซ์มาตลอด
อ่า
ใช่
พอ
ใช่
ใช่ครับ
มันต้องแบบคิดในเรื่องของอนาคตที่มันต้องมีระยะสัญญาที่มันยาวอะครับมันจะมี
อืม
แล้วพอมันต้องทำงานอยู่ด้วยอ่ะก็คงไม่อยากพี่บุญคงไม่อยากให้น้องมานั่งเอา สมองมานั่งคิดโฟกัสกับเรื่องนี้กับการทำงานก่อน
เรื่องอื่น
กลัวจะคิดเรื่องนี้มากกว่าเรื่อง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
การทำงาน
ใช่ใช่
ใช่
หมายถึงว่าคิดหนัก
คิดหนัก
ของการมัน
คิดหนัก
เขาเป็นคนที่เวลาคิดอะไรเขาจะชอบคิดหนักแล้วเขาจะไม่ชอบพูดใช่แล้วเรารู้ไงว่าเขาเป็นยังไงเราเลยแบบงั้นรอก่อนดีกว่ารอในช่วงที่เหมาะสม
อ่า แล้วเปรมอ่ะใช้กระบวนการในการที่แบบกว่าจะตัดสินใจ
ตัดสินใจ
โอ้
กว่าจะ
เอาจริง เยอะมากๆครับผมมีทั้งการพูดคุยกับ ทางครอบครัว
อืม
ทางฝั่งคนที่ทำงานด้วยกันรวมถึงนักแสดงที่อยู่ GMM อยู่แล้วด้วยแล้วก็ปรึกษาว่าโอเคเป็นยังไง timing มันเหมาะสมกับตัวเราเองไหม
อืม
แล้วก็มองถึงองค์ประกอบต่างๆในการตัดสินใจครั้งนี้ก็โอเคพอมันตัดสินใจไปแล้วมันก็ถือว่าผมมองเห็นแค่คำว่าอนาคต keyword หลักๆก็เลยตัดสินใจเข้ามา
อืม
เออ
มีโอกาสได้สื่อสารกับแฟนคลับของเราบ้างไหมว่าเราจะย้ายบ้านแล้วนะอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับคือเขามีแต่เห็นที่แบบ
ไม่มีไม่มีครับ
อ่า
อ่ะเราได้เข้าตึกบ้าง
ครับตึก
ไปเปิด
อะไรเขาก็เอ้ยตอนแรกเขาสงสัยว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอวันที่15ปุ๊บทุกคนเล่นสงกรานต์กันอยู่ประกาศบ้มมา
ผม เพราะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมตื่นมาฮะอะไรเนี่ยประกาศแล้วคือ ก็งงๆอยู่ไม่ใช่แค่แฟนคลับเราก็งงใช่แล้วคือประกาศออกปุ๊บเข้าปั๊บเลย
อ่า
ครับ
งงกว่าเดิมใช่ครับแล้วพอบุญเข้าปุ๊บเปรมเข้าต่ออีกมันก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่
อ่า
แต่มันเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับด้วยแหละว่าแบบเอ้ยเราได้ในที่สุดเราก็ได้อยู่ค่ายเดียวกันแล้ว
ครับ
อ่า
ใช่แล้วเราก็จะทำเต็มที่ในนามของนักแสดงหรือศิลปินของ
ใช่ครับ
GMMTV นะ
ใช่
ไม่
ใช่ครับ
ครับผม
งั้นพี่ถามใน part ของคู่เราหลายคนรู้สึกว่าดีใจที่เรากลับมาไปเรือเดียวกันเรารู้สึกดีใจแค่ไหน
อืม ไปเลย
โอ้ยดีใจดีใจครับ
จริงๆไม่ได้ กลับมานะคือเราก็อยู่
ก็
ก็
อย่างนี้
ยังอยู่ด้วยกันตลอด
ยังอยู่ด้วยกัน
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่แล้ว
เออไม่ได้
เราบินด้วยกันตลอดทำงานด้วยกันตลอดเลยเนาะ
แล้วโอบินเป็นนกนะฮะใช่
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้กลับมาก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยใช่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วด้วยกันแล้ว
อ่าใช่
happy อะไรแบบก็ลองหาอะไรใหม่ๆไปด้วยกันใช่ลองก้าวใหม่ๆไปด้วยกันครับ
ครับ อืม ครับผม
แต่ part ก็จะมาตกอยู่ที่คนนี้
เนี่ยฮะ
<laughs> ไหนคนนี้ว่าอะไร
ไม่นี่แค่มาส่งหมายต่อ
อ่
มาต่อ
ส่งหมาย
า
แต่เราก็ตามมาดูแลเขาถึงนี่
ต่อ
แล้วก็โยน
นะ
แต่ก็ยก
เลย
เป็นยังไงบ้างพี่นิวพอเขามาอยู่ค่ายใหญ่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนในสิ่งที่เรามองอนาคตให้น้องๆการที่เราปลูกปั้นเขามา
คือนิวคาดหวังแค่อย่างเดียวแล้วว่าน้องอยู่ที่นี่แล้วน้องจะโตไปกว่าเดิมรวมถึง มีคนรู้จักมากกว่าเดิมมีผลงานที่หลากหลายมากขึ้นมากกว่าเดิมครับรวมถึง คือ ด้วยความที่พออยู่ GMMTV เนาะเขามีทุกอย่างที่ครบกว่าเราเยอะมีทั้งสื่อทั้งอะไรทุกอย่างมีคอนเทนต์มีทีมที่มันใหญ่กว่าเราอะครับเขาพาน้องๆของเราไปได้ไกลกว่าที่อยู่กับวาบิแน่นอน
อืม
เราคาดหวังแค่นั้นเลย
อืมแต่ยืนยันว่าวาบีของเรา
ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ครับยังไม่สั่นคลอนนะ
เดี๋ยวมีเลิกตอกเสาเข็มอยู่เดือนต้นเดือนหน้าครับยังไม่ไปไหน
อืม อ่า
อ๋อแสดงว่าในซีรีส์ของเห็ม
มาใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ใช่ครับออฟฟิศ
สร้างออฟฟิศ
อ๋อแสดงว่าซีรีส์ของเรา
สร้างออฟฟิศ
ซีรีส์ของเราใน part ของ
ชื่อเรื่องอะไรตอกเสาเข็ม
วาบี
ต่อ
ของ
ก็ยังมีอยู่
เสาเข็มแปลก
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับ
ของบาสนะ
ยัง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ยังมีอยู่
มีอยู่
ก็ยังติดตามผลงานได้
ครับยังมี ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้คุณเปรมฝากค่ะ
ได้ครับผม
backdrop ข้างหลัง
ๆครับผม
ก็
backdrop ข้างหลังไงหมายถึงว่า
อ่
อ๋อยังมีต่อ
นี่ไง ครับอย่างนี้
า
ฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยดีกว่าครับผมเพราะแบบถือว่าเป็นเด็กใหม่แต่หน้าเก่าครับผมใช่ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆของแกรมมี่ด้วยนะครับผม GMMTV แล้วก็รวมถึงทั้งแฟนคลับด้วยครับผมใช่ทีมงานทุกคนก็จะเป็นเด็กดี
ฝากตัวครับ เด็กใหม่ ครับผม ใช่แฟนครับ จะเป็นเด็กดีและ
จะไม่ดื้อไม่ซน
ตั้งใจทำงาน
ดูหน้าพี่ดิวด้วย
ตั้งใจทำงานที่สุดใช่ไหม
อ่ะพี่นิวอันนี้คือขำเพราะว่าอะไรอะ
ดูหน้าพี่ดิว
ตั้งใจทำงานไง
ตอนอยู่กับกูไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ไม่มีสัญญาไม่มียกมืออย่างนี้เหรอ
<laughs>
อะไรนะ
ฮะอ๋อ
ถอนหุ้น
ไม่ดื้อไม่โซน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ได้ไม่เจอเลย
จะเป็นเด็กดี
ถอนหุ้นนะถอนหุ้น
เออ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยที่สำคัญคือฝากซีรีส์เรื่อง Revamp ด้วยครับผม The Undead Story ครับผมที่ได้เล่นกับเปรมเนาะแล้วก็นักแสดงคนอื่นอีก
ครับผม ครับ
แล้วก็ของบุญมีอีกเรื่องครับผมชื่อเรื่องว่าเฟนชิตนะครับผม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายบทบาทอยู่พอสมควรครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ ฝาก
โอเค
โอเคขอบคุณ
ด้วยครับ
โอเคผู้ใหญ่รอถ่ายรูปก่อนครับตอนนี้
ครับ